เลยเนาะ
อ่า
ท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ
แล้วมันจะเอายังไงวะ
ทำยังไงฉันจะได้เป็นอมตะ
หน้าหน้าเธอเหมือนตกใจอยู่
ตกใจคือยังยังไม่ชิน
ยังไม่ชินกับเสียงพวกเราเนาะ
เออ โอ
แต่ว่า
มันไม่วิ่งบ้อก
เอามาลูกเอามา
เอาตัวตัวตัวนั้นจะตัวเล็กกว่าหรือเปล่าเธอ
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวเมียจะตัวเล็กกว่าเนาะ
อ่ะลูกมาเอามา
ผมว่าคอกอาจจะเล็กไปสำหรับเขาหรือเปล่า
เพราะว่าเราเราเตรียมท่อไว้แล้วที่นู่น
อ๋อ
เอาเพิ่งเอามาเมื่อวานนี้ค่ะ
อันนี้เป็นไอตัวดักหนูเนาะ
ค่ะ
ตัวใช้ตัวนี้
ไปเอากรงอยู่หลังบ้านฉันก่อนไหม
อืมไม่มันมีมีกาวดักหนู
พี่พอลลี่เขาอยู่ยังไงอะพี่ขุดโพรงอยู่เหรอ
เขาก็อยู่เออเขาอยู่อย่างนี้แหละ
ไม่ไม่อยู่ตามธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ขุดรูเหรอหรือว่าอยู่บนต้นไม้
เพราะว่าถ้าถ้าดึงออกมานะมันเขาจะตกใจ
ให้เขาออกเองบอกเอาไม่ต้องเอาออกถ้าถ้ากลัวมัน
อืมให้เขาออกเอง
อืมเขากลัว
ตกใจเฮ้ยหางมันน่ะใหญ่มาก
อ่างใหญ่
หางเนี่ยเหมือนหนูเลย
ก็ก็สาย
อืม
อืม
พันธุ์หมู สายพันธุ์สายพันธุ์
ฉันฉันกลัวรับไม่ไหว
สายพันธุ์หนู
เออ
สายพันธุ์ตุน
สายพันธุ์หนูตุ่น
อืม
อืม
อ้น
อ่ามีอ้นนะคะ
เนี่ย
เห็นตัวเป็นๆแล้วเคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดนะ
ผมเคยแต่ได้ยินตาชาญ ตาชาญพูดว่ามีอ้นเพิ่งเคยเห็นมันตัวมันเป็นอย่างนี้
มาตั้งแต่วันที่เธอบอกฉันโน่นใช่ไหม
มาเมื่อวานนี้
เมื่อเมื่อวานนี้ใช่ไหม
อืม
อืมอ้นอ้นนะ
วันนั้นนะโทรโทรคุยกับเจ้าของฟาร์ม
อืมวันนั้นเธอจองไว้เนาะ
อืม
ไม่ไม่ปิด
อืม
อ้น
มันเหรออันนี้
แล้ว
มันไม่กล้าออกหรอก
เลี้ยงเลี้ยงเพื่อเพื่อจะขายลูกมันใช่ไหม
มันไม่กล้าออกจริงๆเนาะ
เลี้ยงเพื่อจะขายลูก ราคา
อืม
ถ้าถ้าเกิดว่า
ราคาดีด้วยนะ
ถ้าเกิดเพาะเสร็จแล้วมันมันมีลูกแล้วจะขายให้ใคร
ก็เราก็โพสต์ขาย มันมันจะมีเพจกลุ่ม
มีเพจมีกลุ่มเขาอยู่เด้
มีกลุ่มของของคนที่เลี้ยงอ้นอยู่แล้ว
อ๋อมีเพจมีกลุ่ม
ส่วนใหญ่ไอ้นี่เขาเลี้ยงเลี้ยงเอาไว้ ไว้เอาไว้เป็นสัตว์เลี้ยงบอก
เป็นทานก็ได้
เออ
เขาเขาว่าเนื้อจะ
เออ
หนู
อร่อยกว่าเนื้อหนุ่มพุกพี่เอามาเลี้ยงดูนะ
พี่พอลลี่เลี้ยงอะไรนะเนื้อมันแหละ
เลี้ยงหนูเลี้ยงหนู
เออเนื้อ
อืม
เนื้อมันเหลว
ให้พี่แอน
อันนี้น่าจะเนื้อแน่น
อืม
จับดูดิ
กว่า
ดูอยู่กับพี่พอลลี่
อุ้ย อุ้ยหนูอะไร
อ้น
อ้นจ้ะตัวอ้นอ้น
นี่
อ๋อตัวอ๋อตัวอ้น
ยักษ์
แต่ไอตัว
ไอ้นคร
คุณใจแอ
อ้นนี้
อุ้ยน่า
นบอกเลี้ยง
มันมัน
รัก
ง่าย
จะตามันไม่หิมเหมือนตุ่นนะ
น่ารักค่ะ
ตุ่นเนี่ยตาจะตาตีบตีบๆเนาะ
อา
ตาตีบแล้วก็อ่าน่าจะหักวันนี้ ถ้า
ใช่
โอ
อ่า
ตุนอ่ะอันนี้
อันนี้อ้นนี้มันจะน่ารักกว่าตัวตุ่น
้
เฮ้ยเธอแขน
อ้นหน้ามันจะ
เขามาให้ไลค์ค่ะจ้าไม่
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ก็โดนมันข่วนนี่แหละ
เป็นไรค่ะเราก็เอาโทรศัพท์
ป๊
เนี่ย
ไปด้วย
ฮะ
นี่
าด
ค่ะ
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
เอาไปตั้งไว้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือโดนมันข่วนใช่ไหมเนี่ย
เออ ก็เพราะว่ามันมัน
ฉันนึกว่าพี่ตั้มซาดิส
ใช่ค่ะ
ไม่ มันจะบืนมัน
ป้าแขน
คุณพอลี่เลี้ยง
จะบืนกับเรา นี่นี่หนักมากนะ
เลี้ยง ตัวอ้น
อ่าฮะ
นี่
หนักหนัก
หนักเนาะ
หนัก
อู้มันสองโลอ่ะ
สองโลนะคะ
สองโลเลยบอก
อืม เนี่ยมันจะ
อืม
มันจะบืนมันจะบืนอ่ะ มันจะ
อืมมัน
เหมือนมันจะไปอ่ะ
หนักสองกิโล
ไม่ไม่ไม่อยากให้กอดแรงหรือเปล่าหรือ
นะคะ
แขนเธอน่ะเนาะ
ว่าร้อน
ไม่ใช่เป็นคนแบบนี้แล้วถ้า
เอาปล่อยปล่อยมันมันจะวิ่งไหมน่ะ
ถ้าปล่อยมันกลัววิ่ง
โดนอะไรนิดหน่อยก็แดง
มันมันจะวิ่งไหม
มันไม่วิ่ง
โอ้ย
มันไม่วิ่งบอก
อืม
มันตกลงไปหมาก็จัดการทันทีแล้วสิ
โอ
โอ้
คะ
ไอไอตัวนี้
ย
ย
มันไม่วิ่งเหมือนหนูใช่ไหม
มันมันไป
ไม่มันมันไป
มัน
ช้ามันไป
ช้า
ไปช้าบอก
โอ
ช้า
อื้ม
โอ้แสดงว่าถ้าเกิดปล่อยลงนี่เรียบร้อยเลย
เสร็จเสร็จหมา
เรียบร้อยค่ะ
โอ
เลย
วิ่งวิ่งไม่ได้
้
ไม่ได้
อาหลงคุณมาน่ะ คุณก็
อืม
โอ้โห เรียบร้อยเลย
ร้องไห้ไปสิคะทีนี้
เออ
มันอ้วนมันก็เลยน่ารักนะพี่เนาะ
งานเดียวก็ได้กินอ่ะ
อุ้ยสองตัว
อ่ะ โชว์ไข่โชว์
ข่อยนะชอบ
นี่ค่ะมีสองตัวค่ะ
ไข่โชว์ไข่
มีสอง
ตัวผู้ทั้ง
มีสี่ตัวจ้ะ
ตัวค่ะ อ่ะสี่ตัว
สี่ตัว
เอ้า
อยู่บนหลังรถ
นี่ไง
เอา
โอ้ย
เธอยังไม่เอาลงมาหมดเหรอ
โอ้ย
ยัง กลัวกลัวจับไม่ทัน
มีหน้าบอก
อ๋อกลัวจับไม่ทัน
อะไรนะเธอบอกฟูจินเนอร์
มีสี่ตัว
วีโก้
มีสี่ตัวค่ะ
รถดำ
รถดำ
เทเลอร์
เทรลเลอร์
โอ
เออ
โอ้
้
สักพักก็สักพักก็แมคโคร
ตระกูลรถทั้งนั้น
เดี๋ยวก็มีมอไซค์เวฟอะไร
เออสามล้อ
เออ
เออ
รถไฟฟ้า
ครับ
อืม
เนี่ยค่ะ
โอ้เอาทุกชื่อเลย
อันนี้เนาะอันนี้ อันนี้น้องฟอร์จูน
อื
โอ้โหมีชื่อด้วย
ม
อืม
มีชื่อ
เอาลองปล่อยวิ่งเล่น
อ่า
ปล่อยเอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวสุนัข
หลงมาคาบ
เฮ้ยมันร้องไห้ทั้ง
เออ
ปล่อย
คืนเด้
เออ
ปล่อยมันก็ไม่ไม่
อ
อ่า
ไปเร็วไอ้นี่นะมันจะช้าช้าๆได้เดี๋ยว
สามารถที่จะใส่กระดิ่งให้มันได้ไหมเธอ กิ้งกิ้งกิ้งอ่ะ น่ารัก
อ่า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะจับตัวตัวนี้
ค่ะพี่แตะพี่พี่เต๋า
จะจะจับตัวนี้เอามาแต่งเป็นตัวผู้หญิงเนาะอันนี้มันเป็น
อ่าฮะ
โอ้ย
อ้าว
ผู้ชาย
เอาเหรอ
งงเลย
จะให้
อันนี้ตัวผู้แล้วในคอกนี่ตัว
อันนี้ อันนี้เป็น
ตัวเมีย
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 อ๋อ
ก็คือตอนนี้ก็อ่ะคือ ไอตัวนี้น่ะ เขาแนะนำมาว่า
อ่า
ห้ามโดนน้ำ
โอ
โอ้
อืม
้
อาบน้ำไม่ได้
เพราะ อาบน้ำไม่ได้น้ำก็ห้ามให้ให้ให้ดื่มให้กินนะ
อาบน้ำไม่ได้
อ้าว
อืมตัวนี้เขาจะกินแค่พวกแครอทพวกเอ่อ
อ้าว
เพราะว่าในนี้มันก็มี
ข้าวโพดพวก
มีน้ำ
น้ำอยู่แล้ว
เอ่อ อ้อยอะไรอย่างเงี้ย พวกไม้ไผ่
อื
ห้ามให้กินน้ำ
อืม
ม
เพราะว่าเอ่อโดยปกติเอ่อชีวิตเขาอาจจะอยู่ในดิน
อยู่ในดิน
จะขุดหลุมอยู่ในดินนะเนาะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ แมงเอาสักตัวไหมแมง
ไม่ราคามันสูง
แต่น่ารักนะ
ตัวอ้นนะคะ ตัวอ้น
เธออย่าลืมนะมันออกลูกเธอต้องกินนะ
โอ้จะดี
เราจะได้
แล
เอาแล้
้
วว่าเนี่ย
วขวัญเอ่ยขวัญ
เนาะมันจะมีลูกให้ฉันไหมนี่พูดแบบ
นามาตะเด้
อ๋อ ตัวอ้นค่ะค่ะ
ใช่
ค่ะ
อ้วน
นี่เชื่องมากคือคือคือเจ้าของฟาร์มเขาเลี้ยงมาดีมากคือ
ครับ
คือเลี้ยงให้ให้เราจับเขาอุ้มได้
อ๋อเขาชอบกินรากไม้
เพราะว่า เอ่อถ้าฟาร์มอื่นอ่ะเขาจะเลี้ยงไม่ไม่อย่างนี้ไม่ใส่ใจอย่างนี้เนาะเราอุ้มไม่ได้เลยแหละ
ครับ
มันมันจะ
อืม
จ้ะ
กัดนะ อันนี้คือเขาฝึกมาแล้ว
ใช่สัตว์เลี้ยงทั่วไป ถ้าสมมุติว่าเราไม่คุกคี
สาม
ใช่ค่ะ
ไม่คอเคลียร์
สามโลถึงไหมครับพี่ปอลิ
คุณคุณพอลลี่เลี้ยงสี่ตัวเลยค่ะ
อันนี้สองโล
สองโลนะครับ
สั่งให้กินมา
ถ้าโตเต็มที่ก็จะประมาณห้าหกโล
อ่ะ
ห้าหกโล
โอ้ยเธอจะอุ้มไหวเหรอห้าโลอ่ะ
ถ้าโตเต็มที่นะ ถ้าปีสองปีขึ้นไปเงี้ยมันจะ
อ่ากินกินกิน
เออเออ
ห้าหกโลอันนี้คือ
กินกินกิน
อืม
อันนี้คือน้องอายุแค่แปดเดือน
อันนี้สองโล แปดเดือน
แปดเดือน
แปด
อ่า
แปดเดือน
เดือนนะพี่น้องแปดเดือน
อ่ะตัวนี้คือเขาเรียกว่าอ่าตัวตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พร้อมผสมพันธุ์อ่ะ อืม เป็นหนุ่มเป็นสาวกันพร้อมจะผสม
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์
อืม
เออพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ยังไม่เคยมี
อ้าวลุงเรียกประชุม
โอ
แต่ยังไม่
แล้วครับ
้
เคยผสม
ครับผม
โอ้เธอก็กลายเป็น
จ้าจ้า
มีสี่ตัว
คุณแม่ลูกอ่อนไปแล้วคุณ
จ้า
อืม
แม่ลูกสี่โอ้ยคุณแม่ลูกหก
ครับ
อืม
เออ
น้องกินอะไรคะน้องกินอะไรคะน้อง
อ้นอีกสี่ กินไผ่กินข้าวโพด
น้องก็กินแครอทกิน
กินไข่ กินแครอทกินข้าวโพด
ข้าวข้าวโพดเนี่ยดูดีเวลาแบบ
ไผ่นี่ค่ะไผ่
มันตกใจมันจะเกาะ
พี่แอนที่บ้านเรียกประชุม อ่ะป่ะป่ะ
มือ
อ่าฮะ
ป่ะทุกคน
มือนางจะเกาะอย่างนี้
ป่ะ
อืมถ้าถ้านิ้วข้างนู้นเป็นเหมือนข้าง
เกาะ
จ้าจ้าเข้าไป
นี้
เนี่ย
ก่อนเลยพอดีดูพี่พอลลี่เขาเลี้ยงอะแป๊บ
แขนเธอจะไม่เป็นแบบนี้เลยเนาะ
คุณ
หนึ่ง
อื มนี่มามา
โอ้ยน่ารักอ่ะระวังนะเธอระวังนะเปรี้ยวมา
เอาเอามาแล้วมาแล้ว
ใครอ่ะอีเปรี้ยว
เปรี้ยว ไปไกลๆ
เปรี้ยวอย่านะ
ตัวนี้ปิดไหม
เลย
เปรี้ยว
ตัวนี้ปิดไหม
ไปไกลๆเลยเปรี้ยวไปเร็ว
ปิดไหม
เปรี้ยวมาเอาน้องหน่อยเปรี้ยว
เปรี้ยว ปิดเลยเธอกลัวมันวิ่งออก
เปรี้ยวไปไกลๆเร็วกลัว
ไอ้ตัวอุ่นเหรอ
เดี๋ยวเธอเอาไม่ได้
กลัว
ตัว
ตัวอ้น
ไม่ไม่ประชุมข้างใน
อ้น
แต่ว่าพี่บอลลี่เลี้ยงตัวอ้นถึงสี่ตัว
เออ
เดี๋ยวฉันจะมาชมความน่า
อ้น
อุ้ย
รักด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาอีกทีนะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สี่ตัวอยู่ข้างรถสี่องอยู่นี้สอง
เดี๋ยวเรามาดูรอดู
อ้นนะค
นะ
ลูกๆนะคะ
ะนี่เปรี้ยวเปรี้ยว
หมาดมหมาดมเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
เนี่ยค่ะ
มาดม
อย่าไกลนะลูกนะ
อ่ะเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวมองแล้วเปรี้ยวมองแล้ว
เออเปรี้ยวเลงแล้วอ่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยวพ่อแม่ได้รับผิดชอบ
คลิปนี้
นี่
นะลูกนะ
สวัสดีค่ะ
เปรี้ยวมาเลงแล้วนะครับตอนนี้
ขอขอจับหน่อยกัดไหม
เออ
ไม่กัด
สุรินทร์อยู่อำเภออะไรคะอำเภอเมืองค่ะ เป็นคนจังหวัด
อืม อุ้ย
สุรินทร์อำเภอเมืองค่ะ
ดูชีเฟือง
กัดได้ไม่กัด
นี่ค่ะ
ไม่ดื้อ
นี่
แม่ตัวนิ่มจังเลยเนาะ
แต่ว่าเขาจะไอ้นี่นิดนึงขนเขาจะแข็งนิดนึง
อืม
อ่า
ตกใจตกใจคนเยอะ
อ่ะ อ่า แบบนี้เขาปีนต้นไม้ได้ไหมครับ หรือว่า
ได้ได้
ได้ด้วยนะครับ
ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
ปีนต้นไม้
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ถ้าหลุดก็ไม่ไปไกลไม่ไปเร็วเหมือนหนูนะ
ระวังหมาและแมวเด้อจ้าจ้า
จะไม่
อืม
พี่โพลี่แกระวังหนูค่ะ
เร็วเขาจะเนิบเนิบน้ำหน้า
อืม
อืม ทั้งหมดสี่ตัวนี่คือพ่อพันธุ์ของพี่พอลลี่เลยนะครับ
กับแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์เป็นคู่
พ่อพันธุ์
เราจะได้มาสองคู่
อันนี้เขาเขานอน
อืม
ที่นอนของเขา
คือเดี๋ยวจะเอาไปลงบ่อ มันจะเป็นท่อเอ่อ
ติดตาม
มันหลุม
ท่อเกิด
จ้าขอบคุณ
เลย
เราอะน่ะอืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ท่อแปดสิบอ่ะ
ท่อวงเดือน
เออ
โอเคเนาะไป
อืม
ขอบคุณพี่พอลลี่มากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห น่ารักมาก ตุ้ยหนุยครับ
แต่เราไม่เคยเห็นนะเราไม่เคยเห็น
เออ ไม่เคยเห็นจริงๆอะ
เออฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เปรี้ยวมอง
กด subscribe ช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เปรี้ยวนะ อย่างงับนะเปรี้ยวนะ
เปรี้ยวลิง เปรี้ยวลิงบอกว่าขอมา
เปรี้ยวเลง
มา
ลิง
นะ
สอนไปต่อ
ขอสักคำครับ เอาก่อนนะครับ
มาแล้ว การ์ตูนเนาะ
นะฮะ
อืมอืมอืม
นี่นะฮะ
ไปกลับบ้านกลับบ้าน้มาไป
โอ แหมอ่ะก็ขอบคุณพี่พอล
กลับบ้านไปหาแม่
ค่ะขอบคุณพี่อายุขอบคุณค่ะ
ลี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะ สวัสดีครับ